ไปต่อกันที่สอศ.จับมือ ZEN Group พัฒนากำลังคนอาชีวศึกษารองรับอุตสาหกรรมภาคธุรกิจและบริการอาหารค่ะ นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและนายชิดพลวิวัฒนาเกษมรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มทรัพยากรบุคคลบริษัท ZEN คอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดมหาชนได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษารองรับอุตสาหกรรมภาคธุรกิจและบริการอาหารและธุรกิจที่เกี่ยวข้องโดยมีนางสาวจารุวรรณงามพิสุทธิ์ไพศาลประธานอกรออสกลุ่มอาชีพภาคธุรกิจและบริการอาหารผู้บริหารสถานศึกษาอาชีวศึกษาข้าราชการและบุคลากรอาชีวศึกษาเข้าร่วมในพิธีลงนาม นายยศพลเวนุโกเศศเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้เปิดเผยว่าขอขอบคุณบริษัท ZEN คอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดมหาชนในการร่วมการสนับสนุนและส่งเสริมการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีเพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงให้มีความพร้อมเมื่อจบการศึกษามีทักษะฝีมือตรงตามความต้องการของภาคธุรกิจและบริการอาหารและธุรกิจที่เกี่ยวข้องตลอดจนร่วมกันพัฒนาหลักสูตรพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรอาชีวศึกษาโดยความร่วมมือในครั้งนี้มีระยะเวลา 3 ปีมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาภาคธุรกิจและบริการอาหารและด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องการจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีทุกระดับพัฒนาหลักสูตรในทุกสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัทพัฒนาศักยภาพของครูบุคลากรอาชีวศึกษาและครูฝึกในสถานประกอบการให้มีความรู้ทักษะและประสบการณ์จริงในทุกสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัทตลอดจนส่งเสริมการสร้างทักษะวิชาชีพในทุกสาขาวิชาให้กับผู้เรียนอาชีวศึกษาให้มีสมรรถนะวิชาชีพตรงตามหลักสูตรรวมทั้งสนับสนุนการยกระดับคุณภาพอาชีวศึกษาไทยไปสู่มาตรฐานประเทศและมาตรฐานสากล โดยเบื้องต้นมีสถานศึกษาซึ่งเป็นอกรออสกลุ่มอาชีพภาคธุรกิจและบริการอาหารนำร่องเข้าร่วมโครงการได้แก่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสวภาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสิงห์บุรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอี่ยมละออวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐมวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมาวิทยาลัยอาชีวศึกษาชลบุรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีและวิทยาลัยอาชีวศึกษาฉะเชิงเทรา โดยความร่วมมือครั้งนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายบรรลุสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ในอนาคตและต่อยอดการพัฒนาคุณภาพอาชีวศึกษาให้เป็นกำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงตลอดจนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวต่อไป